PROEN ครับ part 2 PROEN นะ ราคาปัจจุบัน7บาท85ตังค์ราคาเส้น200วัน7บาท5ตังค์ PROEN ครับ part 2ราคาปัจจุบัน7บาท85ตังค์ราคาเส้น200วัน7บาท5ตังค์ ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น200วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหม นะครับ ภาพใหญ่ของ PROEN PROEN เป็นหุ้นใหม่ เพิ่งเข้าตลาดประมาณปีที่แล้ว นะครับแล้วก็ทำรอบ จบสูงสุดไปแล้วด้วยนะครับ part แรกก็ทำไปอยู่เนาะ PROEN นะครับอันนี้ part 2แล้วนะครับ แพงของ PROEN เนี่ย แพงของ PROEN เนี่ยอยู่ประมาณ9บาท70มองง่าย PROEN อ่ะ นี่เห็นไหม นี่ แพงไหมล่ะ9บาท70ใช่ไหมโซนถูกของ PROEN อยู่ประมาณ 6 บาท นะครับ จาก IPO แพงลงมาถูก จาก IPO แพงลงมาถูกและถูกไปแพงที่เดิมเลย เรียบร้อย จบไป2รอบ IPO 1รอบและถูกไปแพงอีก1รอบนะครับตอนนี้จะเป็นรอบที่3รอบที่3นะรอบที่3นะครับก็ลงมาว่าเขาจะลงมาถูก ในโซนเดิมหรือเปล่าแต่มุมมองว่าจะยากแหละมุมมองว่าจะยากนะครับงั้นสรุปก่อน เทรนเป็นขาขึ้นใน time frame day นะครับรอบหุ้นเนี่ย แพงลงมาถูก IPO 1 รอบและถูกไปแพงสุด ในรอบล่าสุดเนี่ยรอบที่2เนี่ยจบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ลองดูว่าใน7บาท85ตังค์เนี่ย มันอยู่ในโซนถูกหรือโซนแพงมาสรุปกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นราคาคลุมเครือแบบนี้ผมก็จะเขาเรียกอะไรนะ ตีเส้นให้ดูจะได้วัดได้ชัดเจนว่ามันถูกหรือแพงนะครับ ราคาดอยสูงสุดคือ9บาท85ตังค์มีใครเข้าไป9บาท85ไหมนะครับโอ้ยนะมันแนวต้านเนาะใครจะไปเข้าถูกไหมนะครับก็โดนทุบไส้แตกสิถูกไหม ราคา ต่ำสุดของ PROEN อันนี้ต่ำสุดแล้วนะของ PROEN นะ5บาท80ดอย9บาท85ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทาง7บาท82ตังค์อ่ะคุณดูออกยังว่าถูกหรือแพง นะ ดอย9บาท85ปรับฐานเตี้ยสุด5บาท80ครึ่งทาง7บาท82ราคาปัจจุบัน7บาท85คำถามคือถูกหรือแพงคำตอบคือ แพง แพงนะแพงนะเพราะว่าครึ่งทางมา7บาท82อะ ราคาปัจจุบัน7บาท85ถูกไหม อธิบายอย่างนี้ก่อนโซนถูกของ PROEN จริงๆเนี่ยมันต้องใต้7บาท82ถึง5บาท80แต่โซนแพงของ PROEN เนี่ยจะเหนือ7บาท82วิ่งไปถึง9บาท85สตางค์ราคาปัจจุบัน7บาท85มุมมองก็จะเริ่มแพงแล้ว คำถามคือแพงเล่นได้ไหมได้ แต่คุณต้องมี stop loss ถูกไหมนะครับ ปรับเป็น day ย่อกลับ จะได้เห็น PROEN ตั้งแต่เข้าตลาดนะครับ มันเป็นโซนแพงก็เล่นได้นะครับเพราะว่าเราวางแผนเป็นเก็งกำไรเล่นรอบก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะมอง PROEN ใน part 2เนี่ย แนวรับจะเป็นกลุ่มนี้ ที่เอาอยู่นะที่เอาอยู่นะครับเอาง่ายๆก็ห้ามหลุด7บาท5ตังค์ ห้ามหลุดเส้นเทนห้ามหลุดเส้นเทนนะครับห้ามหลุดเส้นเทนนะครับ กรอบปัจจุบันใช่ไหม กรอบปัจจุบัน เราควรจะมองกรอบนี้ เราควรจะมองกรอบนี้นะ เราควรจะมองกรอบนี้ แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันมองกรอบใหญ่ไปก่อนแต่เราเล่นโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันเราก็วางแผน stop loss ได้นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน9บาท85ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบัน5บาท80ใช้5บาท80ไปเลยนะครับ ครึ่งทางเท่าไหร่นะ7บาท82ใช่ไหม คุณจะได้เห็นตัวนี้ชัดเจนว่าโอ้ มันใกล้จะเบรก ไม่ใช่มันใกล้มันกำลังเบรกครึ่งทาง เพื่อวิ่งไปหาแนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ PROEN Part 2คือ 9.85 บาท แนวรับในกรอบปัจจุบันคือ 5.80 บาท ครึ่งทาง 7.85 บาท ครึ่งทาง 7.82 บาท ราคาปัจจุบัน 7.85 บาท ราคาปัจจุบันกำลังเบรกครึ่งทาง คือ อยู่ในโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือ 7.82 บาทถึง 9.85 บาทนะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ 7.55 บาท ตังค์ แนวรับถัดมาใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝาคือ 7.30 บาท นะครับ ไม่ควรหลุดแล้วอ่ะ เพราะกำลังเล่นอยู่ในโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันใช่ไหมไม่ควรหลุดแล้วครับ งั้นใช้ 7.55 บาท กับ 7.30 บาท เป็นจุด stop loss และถ้าหลุด 7.30 บาท 7 บาทก็ไม่น่าจะรอด คุณต้องวางแผน stop loss ที่ 7.30 บาท กับ 7.55 บาท ตังค์เพราะตอนนี้ราคาปัจจุบันมันเบรกค่ากลางอยู่นะครับ แนวต้านถัดไป แนวต้านแรกอยู่ 7.90 บาท แนวรับแรกอยู่ 7.55 บาท แนวต้านถัดไป 8.55 บาท ตังค์ ถ้าคุณเห็นว่า 7.90 บาท กับ 8.55 บาท มันไกลไป คุณใช้ราคาในกระดาน 8.20 บาท เนี่ย มาคั่นไว้ มันจะได้เป็นหาเป็นจุดเทคกำไรได้หรือถือต่อได้ถ้าผ่านราคานี้อะไรอย่างนี้นะครับ แนวต้าน 7.90 บาท 8.20 บาท 8.55 บาท ตังค์ แนวต้านถัดไป 9.35 บาท ตังค์ ถ้า 8.55 บาท กับ 9.35 บาท มันไกลไปใช่ไหม ราคาในกระดานมี 8.80 บาท กับ 9.10 บาท ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็จะประมาณงั้นเอา 9 บาท เลขกลุ่มๆเลขกลุ่มๆนะ มาคั่นไว้ระหว่าง 8.55 บาท กับ 9.35 บาท มีแนวต้าน 9 บาทเลขกลมๆคั่นไว้นะครับ แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ PROEN คือ 9.85 บาท สตางค์คำถามคือ แบบนี้ผมเล่นไหมนะครับ ผมเนี่ยเป็นสายปั้นพอร์ต แล้วก็ ไม่ค่อยได้แบบไปซีเรียสเฝ้าหน้าจออะไรมากเงี้ย ถ้าเกิดเป็นโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันเนี่ยผมจะไม่ค่อยเทรดนะครับ จะไม่ค่อยเทรดนะครับ แต่ก็ทำแผนไว้ให้ได้ เพราะว่า มีสมาชิกและ FC บางท่านเนี่ยเขาถือ PROEN อยู่นะครับ แล้วเขาก็รับมาแถวแถว วันนี้มัน panic อะวันนี้มัน panic นะครับ คือเขายังถือกำไรอยู่แหละ ผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันก็ยังปิดเขียวอยู่นะครับ ก็เลยมาวางแผน PROEN เป็นเก็งกำไรไว้ให้นะครับ เพราะ PROEN เนี่ยเขาทำรอบได้ดีนะทำรอบได้ดีในวันที่ shoot นะครับในวันที่ shoot นะ แล้วก็เทขายลงมาเป็นเรื่องปกติ เพราะตรงนั้นมันเป็นแนวต้านสำคัญแล้ว 9 บาทกว่านะ คุณจะไปกระโดดเข้าในโซนแนวต้านได้ไง ถูกไหมนะครับ มันก็โดนทุบไส้แตก นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ลงมาสร้างฐานอยู่แถวแถว 7-8 บาท 7-8 บาทประมาณนี้นะ มุมมองก็น่าสนใจในโซนเก็งกำไรนะครับ สรุปแผนอีกหนึ่งรอบ เข่าเอ็นเราอยู่ตรงไหน7.30 บาทเนาะ นี่นะ ไม่ปล่อยนะ ไม่ปล่อยให้ขาดทุนนะครับ ต้องวางแผน stop loss นะ เล่นรอบเก็งกำไร PROEN part 2แนวรับแรก7.55 บาท แนวรับถัดไป7.30 บาท 2 เวลาคานี้ใช้เป็นจุด stop loss นะ เพราะถ้ามันหลุด7.30 บาท มุมมองมันก็จะหลุด 7 บาท แล้วมันจะวิ่งลงไปหาในโซน 6 บาทนะครับ แนวต้านแรก7.90 บาท ราคาปัจจุบัน7.85 บาท ครึ่งทาง7.82 บาท ตอนนี้เบรกแล้ว ตอนนี้เริ่มเบรกครึ่งทางขึ้นมาแล้ว แนวต้านแรก7.90 บาท ถ้าอาทิตย์หน้า PROEN ยังขึ้นต่อ แนวต้านถัดไป8.20 บาท 8.55 บาท ตัง9 บาท ในโซน 9 บาทนี่ต้องแบ่งขายแล้วนะต้องแบ่งขายแล้วนะ เพราะว่า แพงแล้วอะตอนนั้นนะครับ แนวต้านถัดไป9บาท35 ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ PROEN คือ9บาท85 สตางค์ครับ จริงๆ PROEN เนี่ยผมเคยดู งบการเงินกับธุรกิจแล้ว มุมมองดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าให้ผมปั้นโซนแพงผมก็ไม่ปั้นนะ นะครับ ผมก็ไม่ปั้นนะครับ คำถามคือสรุปแผนจบไปแล้ว ผมจะสนใจ PROEN ตรงไหน ผมจะสนใจ PROEN ตรงไหนใช่ไหม ผมจะสนใจ PROEN เขาต้องอยู่ใต้ 7 บาทก่อน เอางี้ดีกว่านะครับ ในมุมมองผมนะ ถ้าผมจะสนใจ PROEN เนี่ยต้องใต้ 7 บาทก่อน เพราะมันก็จะเป็นโซนสะสมสำหรับผมแล้วนะครับนะครับ แล้วก็มันจะปลอดภัยในการถือยาวด้วย เนี่ยโซนนี้นะครับโซนนี้นะเนี่ยโซนเนี้ยน่าสนใจนะครับสำหรับสายปั้น เนี่ยเขาจะต้องเก็บถูกแล้วถือยาวนะครับจะไปเก็บโซน 7-8 บาท จะไปถือยาวคงเป็นไปไม่ได้นะครับคงเป็นไปไม่ได้นะครับ PROEN ประมาณนี้ครับ PROEN part 2ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ